จ๊ะโอ๋งามพริ้งน้ำตาท่วมกลางโหนกระแส ก้มกราบขอโทษพี่จูนยอมแพ้ทุกอย่าง อนาคตกับหนุ่มกะลาจะเป็นยังไงต่อ จ๊ะโอ๋งามพริ้งออกมาเปิดใจครั้งแรกแบบหมดเปลือกกลางรายการโหนกระแส หลังจากถูกอดีตสามีตั้มออกมาแฉอย่างหนัก เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนักร้องดังหนุ่มกะลา ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการนอกใจ การหลอกให้เซ็นใบหย่า และการทำคุณไสยใส่หนุ่มกะลา ซึ่งกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา จ๊ะโอ๋เริ่มต้นด้วยการเล่าถึงชีวิตคู่ของเธอกับตั้ม โดยบอกว่าทั้งสองคบกันไม่นานก่อนที่เธอจะตั้งครรภ์ และแม้จะอยู่ด้วยกันเป็นเวลาหลายปี แต่ในความเป็นจริงทั้งสองได้แยกห้องนอนกันมาตั้งแต่ปี 2560 แม้จะยังอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันก็ตาม เธอยืนยันว่าตลอดช่วงเวลาหลังจากนั้น ความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตสามีเป็นเพียงการอยู่ร่วมกันเพราะลูกเท่านั้น ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอีกต่อไป ซึ่งสิ่งนี้เองที่เธอมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ เพราะทำให้อดีตสามีเข้าใจผิด และเชื่อว่าเธอยังมีเยื่อใยให้กับเขา